ผักกาดดองผัดไข่ ดูพี่น้องดูไอ้ยอ น่ากินอย่างแรกนี่ผัดแห้งๆแบบนี้ เป็นเมนูง่ายๆนะพี่น้อง แต่พี่บ่าวบอกเลยว่าถ้าจะให้อร่อยนะ ต้องผัดให้เข้าเนื้อเข้าน้ำมัน ใช้เวลาอย่างน้อย 30 นาทีเอาละมาดูกันเลย พี่บ่าวก็ซื้อผักกาดดองมา 1 กิโล ก็จะล้างแบบนี้สักประมาณ 3-4 น้ำนะพี่น้อง เมนูนี้พี่บ่าวแนะนำว่าให้ใช้แบบที่มันมีใบน้อยๆนะเนี่ยส่วนใหญ่ของพี่บ่าวเนี่ยก็จะเป็นส่วนของก้านนะแล้วก็น้ำเริ่มไหลขึ้นมาแบบนี้ก็เป็นว่าใช้ได้ ต่อมาขั้นตอนที่สำคัญนะพี่น้องก็คือต้องบีบน้ำของผักกาดดองออก แบบนี้ เพราะว่าเวลาเราไปผัดนะ ถ้าต้องการให้อร่อยนะต้องผัดแบบแห้งๆอย่างก็บีบน้ำออกไป ละพอบีบน้ำแห้งแล้วก็ได้แบบนี้เลย วิธีการตอกไข่พี่บ่าวแนะนำแบบนี้ว่า ตอกแยกก่อนนะ แบบนี้ ปุ๊บเพื่อดูว่ามันไม่เสียใช่ไหมแล้วก็ค่อยเอามาใส่ลงไป แบบนี้ เคยเจอมาแล้วจะเจียวไข่4 ฟอง ตอกลงไปถ้วยเดียว ปรากฏว่าฟองที่4ไข่เน่า ก็ต้องทิ้งหมดทั้ง4 ฟองนะมาดูส่วนผสมที่พี่บ่าวใช้นะ อันดับแรกก็เป็นผักกาดดอง ต่อมาก็เป็นไข่พี่บ่าวใช้ไข่ไก่เบอร์0ทั้งหมด10 ฟอง แล้วก็น้ำตาลมะพร้าว2 ช้อน กระเทียม1 ขีด แล้วก็ปรุงรสด้วยน้ำปลาต่อมาก็ใส่น้ำมันนะพี่น้อง ก็ใส่ไปทั้งหมด4 ช้อน เปิดไฟขึ้นมาใช้ไฟกลางก็ไปทางอ่อนนะเพื่อผัดกระเทียม กระเทียมพี่น้องก็สามารถใส่เยอะได้ตามชอบเลย พี่บ่าวก็ใช้กระเทียมไทยมาบดนะ ถ้าพี่น้องจะใช้กระเทียมจีนกลีบใหญ่ๆ ก็ใส่อย่างน้อยก็15 กลีบ ก็ผัดกระเทียมมาพอเริ่มออกสีเหลืองนะพี่น้อง ก็เอาผักกาดดองลงไปผัดเลย ช่วงของการผัดนี้ก็ปรับเป็นไฟกลางขึ้นมา ประมาณนี้ ถ้าปริมาณเยอะขนาดนี้ ก็ต้องใช้ประมาณ 20 นาทีในช่วงแรกของการผัด เพราะว่าจะต้องผัดจนแบบว่าแห้งลงไปเลย พี่บ่าวก็ผัดมาประมาณ 20 นาที พี่น้องสังเกตดูว่ามันยุบลงไปอย่างน้อย 30% เลย จาก 1 กิโลนะ เหลือไม่เยอะแล้ว นะประมาณนี้ ต่อมาก็ใส่น้ำตาลมะพร้าวลงไป พี่บ่าวใช้ผักกาดดองเค็มนะพี่น้อง แล้วก็น้ำปลาใส่ไป1 ช้อนก่อน ต้องการให้รสชาติออกมาแบบเค็มนำ ถ้าใครชอบรสชาติให้ออกมาหวานนำนะก็ใส่4 ช้อน สำหรับน้ำตาล ถ้าต้องการให้อร่อยนะ ต้องผัดให้มีความแห้ง แล้วก็ให้รสชาติของน้ำตาล แล้วก็น้ำปลานะมันเข้าเนื้อนะ ถ้าใครจะใส่ผงปรุงรสนะก็สามารถใส่ได้ช่วงนี้เลย ช่วงนี้ก็สามารถที่จะตักชิมรสชาติได้นะ ของพี่บ่าวคือเค็มนำหวานนะ ก็ชอบรสนี้ ในส่วนนี้รสชาติเราสามารถที่จะชิมแล้วก็ปรุงเองได้นะ ตามที่เราชอบ ก็ผัดต่อมาอีกประมาณ 10 นาทีแล้ว มันก็ยุบลงไปเยอะเลยพี่น้องนี่ ทีนี้พี่บ่าวก็จะเอาไข่ใส่ลงไปนะ ก็เอาผักกาดดองนะมาไว้ด้านหนึ่ง เอาไข่ใส่ลงไปเลย ทุบลงไป เมื่อกี้พี่บ่าวก็ใส่ซอสฝาเขียวไป 1 ช้อนนะ ทีนี้ก็คน ให้มันเซ็ตตัวขึ้นมาเริ่มเซ็ตตัวขึ้นมาแล้ว พี่บ่าวแนะนำว่าให้ใช้กระทะเคลือบนะพี่น้องเมนูนี้ จะทำง่ายกว่า ละเริ่มแบบนี้นะ ทีนี้เอาตักผักกาดดองเอามากลบๆเลย แบบนี้ ก็จะได้ไข่ที่มันเป็นชิ้นๆหน่อยนะพี่น้อง แล้วก็ผัดต่อมาอีกสักประมาณ 3-4 นาทีนะ โอ้เสร็จเรียบร้อยพี่น้อง ปิดไฟได้เลย มาแล้วพี่น้อง ลงไป ความน่ากิน ถ้าเราผัดเองนะ เราก็ใส่ไข่ได้แบบว่า เยอะกว่าที่ร้านเขาทำขายนะพี่น้อง ใส่พริกให้พอมีสีสัน ผัดแบบนี้พี่น้องนึกถึง กินคู่กับอะไรพี่น้อง น่ากินมาก แห้งๆ แล้วก็เข้าเนื้อนะพี่น้อง พี่บ่าวก็ลองชิมดู รสชาตินะมีเค็มนำ แล้วก็มีหวานตาม ถ้าใครชอบหวาน ใส่ไปเลยน้ำตาล 3-4 ช้อน ผัดผักกาดดองนะ ก็ต้องกินกับข้าวต้มพี่น้อง จัดไป ยำไข่เค็มแล้วก็กุนเชียง น้ำยำทำเรียบร้อยแล้ว ก็เอามาราดเลย ผัดผักบุ้งพี่บ่าวทำให้ดูแล้วคลิปก่อนหน้านี้นะ ร้อนๆ ก็ไป ข้าวต้ม ดูความน่ากิน ประมาณนี้ ก็ไป พี่น้องดู ต่อไป กินกับข้าวต้มนะพี่น้อง ดู รสชาติอร่อย ยำไข่เค็ม ยำกุนเชียง ผัดผักบุ้ง พี่น้องไปดูได้นะ ทำไว้ก่อนหน้านี้แล้ว ยอด นี่ครับ ดูความน่ากินให้ยอด จัดไปอันนี้ก่อน ทำกินกับข้าวต้มนะแบบ ยำก็อร่อยของตัว อร่อย อร่อยเลยพี่น้อง นี่นะ ทำกินกับข้าวต้ม แบบนี้แห้งๆ อร่อยมากนะ แล้วก็นี่คือส่วนประกอบ นี่เมนูนี้พี่บ่าวเคยทำไว้ให้ดูแล้ว เอาละก็เป็นว่าเสร็จสิ้นภารกิจสำหรับเมนูผักกาดดองผัดไข่นะพี่น้อง นี่ ทำกินกับข้าวต้มแบบนี้เลย เอาละแล้วพบกับเมนูอื่นของพี่บ่าวได้อีกวันนี้ขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่รับชม ขอบคุณครับสวัสดีครับพี่น้อง